เฮ้อ เราคือ
แล้วไม่โดนอะไรเวน
นาวิกโยธินแห่งราชอาณาจักร อเมริกัน
อะไร ทำไมเที่ยวกันหมดเลยอะ เหรอ
พบศัตร
กำลังส่งลิงก์เข้า Discord อยู่
ูจำนวนมากพบศัตรูจำนวนมาก
โอ้ศัตรู มีสองตัว
ไม่มีคนลงกับเราไม่มีคนลงกับเรา
สามตัว ไม่มีก็เหี้ยแล้ว
ไม่มีก็เฮียแล้ว ผมลงหลังคา ผมรอมันออกมา
เหี้ยสองตัว โอ้ยสัตว์กูตัว
อุ้ย อุ้ยช่วยผมด้วยมันไปแล้วช่วยหน่อยยิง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 
ไอ้จอมไปไหน
ยิง
เออ เออเออยิงกูด้วย
ช่วยผมด้วย ท่านนายพล
ฉันจะแบกนายเข้าไปในบ้าน พลทหาร
โอ้โอ้โอ้
กดบาดแผลไว้
โอ้ท่านนายพลอย่าย่ออย่างนี้ผมคิดดีไม่ได้เลย
ตายเลย
กางเกงของท่านนายพลรัดติ้ว
มันจำเป็นมันจำเป็น เฮ้ยอย่าน้ำหาย
ข้ามา ในเงามืด
ผมต้องการยาผมขอยาได้ไหม
หาอยู่วัยรุ่น
อุ้ยปืนสวยสวยๆเต็มไปหมดเลย เอา แยกกันออก ทหาร เกิดความไม่สามัคคีกันในหมู่พวกเราซะแล้ว
โหบ้านอะไรเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยอย่างโล่งเลย
เสียบยา
มีเก็บเสียงตรงเนี้ย ยาไม่มีเลยวะมีไหมเนี่ย จอมียาเปล่า
ไม่มีแล้วพี่
ขาดแคลนมากขาดแคลนเป็นอย่างมาก
พี่นิ่งผมมี
ได้ได้ เฮ้ยหมวก
เฮ้ย
ด้วยความยิ่งใหญ่และผู้
จอมจุน
เรียบร้อย
ยิ่ง
เยียบไปสักไกล
ทุก
ไม่นะ
เลย
คนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่
มันอยู่ข้างในผมเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในอาคารอยู่ในอาคารยิงมัน
ตั้งไง
เจ็บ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 
ผมมาช่วยคุณแล้วจอม
พี่ไปช่วยจอมจุนพลทหารจอมโง่
ไฟนะโฮ
จบโง่
เอ็มฮิตเอ็มฮิตโอ้โหปลาแฟตได้สุดยอดมาก
ขึ้นไปบุกขึ้นไปบุกเลยผมจัดการเอง
เดี๋ยว จุบกัน
ไปเลยไปเลยไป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 
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไปไป
โทรศัพท์เข้าไอ้เวน
อะไรปลาลงเราไปหามัน
ไม่อยู่แล้ว
มันหนี
มันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดโดนพวกเอง
เฮ้อ
ขอรหัสแดงขอรหัสแดง
อนุมัติรหัสแดงเขียวอ่อน
อยู่ไหนอะ
นั่นไง
นั่นแหละเดี๋ยวมันหายไปไหน
เฮ้ยข้างหน้า12 นาฬิกา
รหัสแดง
มันอยู่ในบ้านหลังนี้มันอยู่ในบ้านหลังนี้ โจมตีอย่างสุดความสามารถ
ลุย
ฮู
น็อกน็อกน็อก
รา
ฮูโร่
ฮูรา
ฮูโร่ ฮูโร่
เอาพลทหาร
ฮูโร่ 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 ฮูโร่
โอเคโอเค
ฮูโร่
อะไรวะเนี่ย
โอเคมากโอเคมาก
โอ้โหโคตรดังอะ
ตีเต็มหรือยังครับ
ยังไม่เต็ม
เต็มเลยอะ
แม็กตี้ยังไม่เต็มแต่ว่าไอ้จอมเต็มแม็กมากวันนี้
เอ้ามันเล่นได้กี่คนอะตีนะ
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคน
สื่อเลย
สี่ไม่ใช่เหรอเออมันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมได้ยินเสียงคนผมได้ยินเสียงคนยังอยู่ยังอยู่ยังมีมันอยู่มันยังมีมันอยู่ โอ้ shit shit
ไปหมด
หมดหมดหมด ไม่เหลือ รู้จักเทพจัดอีทเปล่า
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ตอนอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ย ระเบิดไอ้สัสเลย
ไม่มีความตั้งใจเล่นเหี้ยอะไรเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย
แค่คุณพูดว่ารหัสแดงทุกอย่างก็จะสงบลง
รหัสแดง
ตายเถอะ
<laughs> เฮ้ย ใช้ทำไมไม่ใช้ยามฉุกเฉินทหาร
อะไร
ทหารพูดว่ารหัสแดงผมก็จัดให้
โอ้ย
เฮ้ยมีคนเคาะ มีคนอยากมีส่วนร่วม
อัลฟาอัลฟาเรียกบราโวบราโว เราพบศัตรู
เฮียเหมือนรถกับข้าวเลย
เราพบศัตรู
<laughs> ว่ารถกับข้าว
โคตรเกลียดอะไรวะเนี่ย
อย่าดามเลย
บราโวเอ็กโคเข้าพื้นที่และตรวจสอบพื้นที่ให้กระจ่าง อาจมีข้าศึกจำนวนมากอยู่ในบริเวณนี้เปลี่ยน
เราเดินติดหินขอบคุณ
ไอ้ติดหนี
หิน
อ๋อ โอ้ย โดนยิงโดนยิง
ขึ้นไปช่วยเขา
อัลฟาเรียกแม่ทัพอัลฟาเรียกแม่ทัพ
แม่ทัพกำลังโดนโอ้โหผมเห็นแล้วข้างหน้าเป็นจำนวนมากฟ้าฟ้า
แม่ทัพโดนยิงแม่ทัพโดนยิง
ลบนี้เข้าไปและกำจัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า
จัดการมันอย่าให้ผิดพลาด ไอ้พวกชอบกัด
มันอยู่ไหนอะ
น็อกน็อก
วูโร
ยังเอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน
โอ้ย
ยังไม่ชาร์จฐานยังไม่ชาร์จ
โอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเค
มันเปิดมาฝั่งตรงข้ามได้ยินปะไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ฮะใช่เหรอ
มันต้องกดอะไรไม่รู้
ได้ยินได้ยิน
ไอ้จอมโดนด่าบ่อย
ทำไงอะ ทำยังไงอะทำยังไงอะกดไงอะ
จอโดนยาบ่อย
มาเล่นกับพี่วินเนอร์วันแรกอ่ะ
กดตัวทีเหรอ
ใช่
คือมันก็ได้ยินเหรอเวลาพูดอย่างเงี้ย
กด
ใช่ใช่
น็อกน็อกน็อกที่เดิม
ตรงไหนที่เดิมใช่ไหมโอเคเรื่อง
เอาละ
Fire the hole
คนละตัวพี่นะ
Fire the hole
ไปใกล้กว่านี้บนอาหาร
วูโร
ใจตัวเองบ้างแล้วลบ
วูโร
ฮูโร ฮูโร
เฮียอะไรวะนี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮูโร
ถ้าเล่นแรงหน่อยเนาะตีชนะแล้วเนี่ยถ้าปลุกใจอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราจะครับฮูโร
ไอ้เจ้า คน
ฮูโร เฮ้ยเราชนะว่ะจะครับ
โอ้ฮูล่าของหายไปแป๊บเดียวเลย
โอ้ไม่แบ่งให้กูเลย
มีกระสุนข่าวเปล่า ไม่รู้เลยกระสุนข่าวคนเดียวแล้วใครจะว่าอะไรก็เลย
เมื่อกี้เรากระโดดมาผมกระโดดมาอย่างที่อะพี่
เออเมื่อกี้พี่ก็แบบไอ้นี่เลยอ่ะยิง
ผม
จากข้างหลังเลยอ่ะ
เห็นมันนั่งชุบกันอยู่อะแต่ผมกระสุนหมดแล้วก็กดไปดังแก๊ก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  เป็นไงล่ะไอ้สอง รอบเนี้ยวินบอกเลย
อย่ามาแยบไอ้พวกรอบกัด
เฮ้ยมียาใหญ่ไหมนะจอม
มียาใหญ่6 อันครับ
โอ้โหมึงแบ่งมั่งดิไม่มีเลย
<laughs>
โอ้โหไม่ถ่ายไป
โอ้
ไอ้เหี้ย
พี่เน็กไม่เอาท้าย
โอ้
M4 ใส่อะ
ฮะ
ท้าย M4 ในศพอะ
อ้าวเออเว้ย
ไอ้เหี้ยจะขับพี่ขอยาหนึ่งอันนี่
ไม่
กำลังดูยาอยู่ไอ้จอมแม่งเอาไปหมดเลี่ยมเลย
ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่
ฟื้นฟู35
เมื่อกี้คือแบบสุดยอดมาก
แม่งคงตกใจอ่ะ
เป็นการชาร์จที่สุดยอดอูเรอ
เข้าวงกันเถอะพลทหาร
โอ๊ย ล็อบโดนรถโจมตี
ไอ้วงฟ้าฟ้านี่คืออะไรวะอ๋อมันเปลี่ยนของในเมืองไปดูดิ
โอ๊ย ผมโดนลอบทำร้าย ด้วยระเบิดแสง
ไปอะ อย่าเข้าไปได้
เจอศัตรูเจอศัตรูเจอศัตรูตรงม้าเขียวเปลี่ยนมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วไฟอ่ะ
ตรงไหนครับวัยรุ่น
ทราบรับทราบ
ไฟอ่ะ ไฟไฟ
ยิงอะไรวะไอ้จอไอ้เติร์กวิ่งเข้ามา
มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์พี่ อยู่หลังกำแพงแล้ว
มันมานี่แล้วมันมานี่แล้วมันมานี่แล้ว
เราจะไปอย่างนี้ เราจะไปอย่างนี้ เราจะกวาดล้าง พวกศัตรูบนเขาให้หมด
เฮ้ยใครจุดประทัดข้างหน้าเฮ้ย
เฮ้ย มันวิ่งข้าม มันวิ่งข้าม
ขอบนเขาก็แล้วกันนะเฮีย
ได้ยินเสียงซ้ายมือไหมข้างบนอะ
ได้ยินได้ยิน
เหตุการณ์มัน
อ๋อ
ยังไม่อนุมัติให้ภารกิจ ชาร์จ
รับทราบรับทราบ
ยิงกันอย่างดุเดือดเลยพลทหาร
เคลียร์บนเขาให้ได้ก่อนครับ
เราทำการปาความไปแล้ว
เราจะสู้
มึงจะฟันทำแมว
12
ดีกันไอ้เหี้ย
อะไร
ปี
เอ้ย
ที่เนปาล
เฮียกูสาห์รอบมา
ข้างหน้าข้างหน้า
ผมจะรอบเลี้ยงจากฝั่งด้านข้าง
หลังหิน
หินไหนครับ
หินที่ผม mark เลย
เฮ้ยมาครับพี่
อ้าว
ตรงขวาไปพลทหารเติร์กมา
รับทราบแล้วผมจะตามท่านไป
ตาย
ด้วยความจงรักภักดี
หลังหินด้านหน้าหลังหินด้านหน้าปลดทราบ ไปเถอะ
ลบ
อ้าว
ไหนอะ ในนี่เปล่า
มันหายไปอ่ะ
ลวงบอกพลทหารจอม
มันลงรูหรือเปล่า
ไม่รู้เลยเลย
หายไปไหนวะ
อุ้ยโอ้โหกอต้า
มันตายเหรอ
โดนผมยิงนัดเดียวอ่ะ
มันคงจะล่าถอย
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
หลังเลยพี่
ข้างบนนี่แหละข้างหลังนี่แหละ เจอเปล่า เสียงอยู่ขวาเนี่ย เสียงอยู่ขวาพี่อะอยู่ขวาพี่ทุกคน เฮ้ย ข้างหลัง
ขวาไหนขอตำแหน่งที่ชัดเจน
แถวนี้แหละอยู่ข้างหลังเนี่ย
เจ็บเจ็บ
วงสี่แล้วพี่วิ่งเลย รอมาในวงอ่ะ
<laughs> ข้าจะชอบเรื่องไม่คาดฝัน <laughs> อุ๊ย
เอ้ย
ทั้งหมดนี้ นี่ถอยมาพี่ ผมตูดพี่อยู่
กำลัง
ยังไม่ตาย
ลองดูอยู่
ฉันยังไม่ตายฉันยังมีลมหายใจ ทหารหาญแห่งทุ่งแอฟริกา
มันติดกับพี่เลยเมื่อกี้นะ
18 ปีที่อัฟกานิสถาน
เราเจอ
16 ปีที่เนปาล
อยู่ไหน
รวมรบ
ปลดทราบเราเจอ
มาร์กตำแหน่งพิกัดที่แน่ชัดหลังหิน
แน่ชัดถูกต้องหลังหิน
ไอเอ็กซ์โมมีคนระเบิดใต้พื้นดิน
มีคนอยู่ภาคพื้นมีคนอยู่ภาคพื้น
แสดงว่า
ผมกำลังเคลียร์บนเขา ผมโดนยิง ยังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัด
ขีปนาวุธลงหมู่บ้านตรงข้ามเปลี่ยนขีปนาวุธลงหมู่บ้านตรงข้าม
รหัสแดงขอขีปนาวุธลงรหัสแดง
รับทราบเปลี่ยน
ผมเห็นข้าศึกศัตรู
ผมปาระเบิดไปแล้ว
อยู่บ้านอุ้ย ตรวจสอบให้แน่ชัด
ขอตำแหน่งที่แน่ชัดโอ้ยเฮียด้านซ้ายโดนยิง
โอ้เชิด ระเบิดควัน ระเบิดควันให้ผม
โอ้กูจะตายกูจะ
นายจะไม่เป็นไรนายจะไม่เป็นไร
รอดด้วย
ลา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 กด F ดีไหมนะ
มันอยู่ไหน
ระเบิด
มันอยู่ในกี่โมงอ่ะ
ใช่พี่นี่ผมรอมันออกก็ได้พี่ ไปพี่ไป ว้าววงมาแล้ว
ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด
อยู่นี่ยิงมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนยิง ผมจะเข้าไปในวง อุ้ย
โดนยิง
อูรา ทำไมพวกคุณไม่คุ้มกันผมขอ สนับสนุน จาคอบช่วยฉันด้วย จาคอบ
ขายอย่าง
กู ช่วย กูสิ
กูยังชอบนะ ไอ้เหี้ยที่เกาะแตกไม่เหลืออะไรเลย
ไอ้เหี้ยน้องรัก เราช่วยนายอะน้องทำไมน้องไม่ช่วยเรา
เรียบร้อย
สัตว์
ผมจะไม่พูด
เราช่วยนายอะครับจาขอบทำไมนายไม่ช่วยเรา
รอดไหมว่ามาดูครับจอมจุนจะรอดไหมครับ มาแล้วมาแล้วบนหัวมึงเลย ไปแล้วน้องชายวงไปแล้วไปฝั่งนู้นแล้วอ้อมไปแล้วไปได้ไปได้เรื่อยๆขวาข้างบนหัว บนหัวเลย อ่อน
เอีย